ริสาเล่นกับใครลูกหืม นานๆจะเห็นริสาเล่น อ่าเล่นกับพี่กุล ตรงสะดือเขาอะค่ะ มันจะเริ่มเป็นแผลอะไม่รู้ว่าประใส่อะไร สะดือเขาจะจุ่นนะคะ เนี่ยมันจะแข็งแข็งของลิสาน่ะ คือสะดือจุ่นนะคะ ถ้าเป็นคน แล้วก็เป็นแผลนิดๆ ไม่รู้ทำไม <laughs> นานๆจะเห็นเขาเล่นนะคะเนี่ย เป็นไรล่ะล่ะฮะเด็กดำ คืออะไรอีก ลิสาเล่นกับใครลูกอ่ะได้ไหนดูซิไหนดูซิเล่นกับใครคะ เอาเล่นกับใครอ่ะ อันนั้นเนี่ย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 เอา <laughs> ได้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  โอ้ย เอออะไรล่ะแม่หลง เออทำไมล่ะใบบุญ โอ้ย เออ ร้องจะเอาอะไรอีก อืมอืมอืม เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาดูน้องน้องไปสาร้อง วารินทำไมมานอนตรงนี้วาริน อืม <laughs> อะไรนี่ อาลิสาไปเล่นไปลูกไป อืม <laughs> ไฮ ดูอะไร อ่ะ